สวัสดีครับรายการใครใครก็เข้าครัวนะครับ วันนี้ตีจะมานำเสนอเมนูชื่อแปลกๆ แล้วก็รสชาติแปลกๆอีกแล้วนะฮะเมนูนี้มีชื่อว่าต้มผู้กองฮะมี ที่มาจากการที่ผมเนี่ยไปกินร้านอาหารร้านหนึ่งที่ผู้ใหญ่แนะนำให้ไปกินเนี่ยนะฮะแล้วก็ไปเจอกับชื่อ ชื่อเนี้ยที่มันแปลกดีอยู่ในหน้าเมนูเนี่ยผมก็ลองสั่งมาดูอ่าเออก็อร่อยดีนะฮะมันจะคล้ายๆกับไอ้ต้มเกี๊ยมฉ่ายแต่ว่ารสชาติเนี่ยค่อนข้างจี๊ดจ๊าดแซ่บแบบว่าสุดยอดแล้วผมก็ลองกลับมาดูที่บ้านก็สืบไปสืบมาก็เหมือนกับว่า บางคนก็บอกว่าเป็นอาหารขึ้นชื่อของจังหวัดอ่างทองนะฮะแต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันสำหรับใครที่ทราบเนี่ยก็สามารถแนะนำเข้ามาได้นะฮะแต่สำหรับตอนนี้เราไปดูส่วนผสมกันก่อนเลยดีกว่าครับ ครับเมนูต้มผู้กองนะฮะก็จะมีซี่โครงหมูนะฮะหรือจะใช้เป็นหมูแดดหรือว่า กระดูกหมูอ่อนที่เป็นติดซี่โครงช่วงล่างๆก็ได้นะฮะแล้วก็อันนี้จะเป็นผักกาดดองครับพริกขี้หนูนะฮะเยอะๆเลย แล้วก็รากผักชีกระเทียมพริกไทยครับ มะนาวนะฮะ เกลือแล้วก็ซีอิ๊วขาวครับ สำหรับอัตราส่วนสามารถติดตามชมได้ที่ website ของเรา food travel dot ที วี ครับ โอเคครับตอนนี้เรามาเริ่มทำต้มผู้กองกันเลยนะฮะเริ่มด้วย รากผักชีกระเทียมพริกไทยนะครับ ตำแค่พอละเอียดนะฮะแล้วก็ ใส่ลงไปในหม้อที่ต้มน้ำเอาไว้นะฮะ ให้เดือดๆนี้เลย โอเค หลังจากนั้น รอแป๊บหนึ่งให้มันเดือดสักหน่อยนะฮะเราก็จะใส่ หมูซี่โครงหมูลงไปนะฮะเนื้อสัตว์ รอแป๊บหนึ่งนะให้มันกลับมาเดือดอีกทีหนึ่งนะฮะ แล้วก็ผักกาดดองนะครับผมจะทำให้เป็นแบบว่าแผ่นเล็กๆหน่อยคือตรงไหนที่มันหนาผมก็จะ สไลด์มันให้บางลง เพื่อที่มันจะได้แบบว่า เวลากัดไปแล้วมันจะไม่เปรี้ยวเกินไปฮะ ตอนนี้เริ่มร้อนอีกแล้วนะฮะผมก็จะใส่ผักกาดดองลงไป แล้วก็ตามด้วยเกลือครับ แล้วก็ซีอิ๊วขาวครับ ก็เลยครับแล้วก็รอต้มจนสุกแล้วก็ให้ซี่โครงเนี่ยค่อนข้างแบบว่าเข้าถึงกระดูกนิดนึงนะฮะแล้วก็ตอนนี้ผมก็จะมา เตรียม มาตำพริกนะฮะเพื่อที่จะใส่ลงไปในชาม เมนูนี้ต้องแบบว่าแซ่บๆเลยนะฮะแบบว่าเปรี้ยวจี๊ดเผ็ดถึงโอ้โห ถึงไส้ไปเลยนะฮะ นี่นะครับ ลองว่าเผ็ดแน่นอนนะฮะ แล้วก็ แน่นอนครับมะนาวนะฮะ บีบใส่ลงไปเลยนะฮะพริกของเราจะได้ไม่ดำ แล้วก็มะนาวเนี่ยถ้าใส่ลงไปต้มด้วยไม่ได้นะฮะมันจะขมนะครับ นี่นะฮะ ช้อนช่วยกดนิดนึงนะฮะ โอเคครับ เสร็จแล้วก็แค่รอ เอ่อ แค่รอซุปของเรานะฮะก็เสร็จแล้วโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาดูตอนซุปของเราเสร็จแล้วอีกทีหนึ่งกันนะครับ ครับตอนนี้ ซุปของเราก็เสร็จแล้วนะฮะ ให้มันร้อนเข้าไปจนถึงข้างในกระดูกของซี่โครงนี้เลยนะครับแล้วก็ระหว่างที่เราต้มเนี่ยก็คอยช้อนพวกฟองออกนะฮะน้ำซุปก็จะได้ใสนะฮะ แต่ถ้าเกิดอยากให้น้ำซุปใสมากๆกว่านี้อีกนะฮะก็ อาจจะลวกกระดูกก่อนก็ได้นะฮะใช้คือคือใช้ คือใช้หมูที่ลวกน้ำร้อนก่อนนะฮะแล้วก็เอาน้ำร้อนนั้นนะทิ้งไป ฮะแต่ไม่ต้องให้หมูสุกมากนะฮะเอาแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอแค่แบบว่าเอา เอาไอ้ตัวของพวกเลือดมันพวกฟองมันอะไรพวกนี้ออกไปก่อนฮะแล้วน้ำซุปของเราก็จะใส่ ผมจะใส่ผักกระหล่ำลงไปก่อนนะฮะเพื่อที่จะโชว์พวกซี่โครงนะฮะ เมนูนี้นี่ก็จะให้แบบว่า เผ็ดนะฮะเปรี้ยวแล้วก็เค็มตามนะฮะมาติดๆเลย ผมจะใส่ผักชีไปนิดนึงนะฮะเพิ่มความหอมอีกหน่อย เท่านี้นะฮะ อาจจะมี ผักชีก้าน ขึ้นมาอีกนิดนึง เท่านี้ก็เสร็จแล้ว คนๆนะฮะ คนมันอีกนิดนึงอีกนิดนึงแล้วก็ชิมรสชาติอีกทีหนึ่งครับ เพื่อให้น้ำน้ำมะนาวกับพริกที่เราบีบไว้เมื่อกี้นะฮะ โอเค แล้วเรามาลองทำกันดูนะฮะใครที่อยู่ทางบ้านโอเคสำหรับอัตราส่วนสามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเรานะฮะที่ food travel dot tv วันนี้ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ food travel dot tv สวัสดีครับ